เออที่เข็มเจ๊งพอดีอยู่สภาพ น่าจะเป็น พี่ปู่แล้วก็ไฟ ไฟคือแฟดนะแล้วก็ บอลแล้วก็คิวน่าจะสี่คนนี้นะ เพราะตอนแรกที่ยังไม่ได้เอไม่ได้เอาไม้ตีเข้ามาก็เป็นบอลเล่นถูกไหม แต่
ใช่
ถูกต้อง
เอออ่านั่นแหละน่าจะเป็นสี่คนที่ผมบอกกันแหละ
No enemy.
ฟรีฟรี
Ah, free loot.
ฟรีรูด
ฟีรูทูด
อุ้ยวงมากูเจอเอลอาร์เลยว่ะ
เฮ้ย
จริง
กูเจอกูเจอนี่เลยว่าชีทแพด คือเป็นเป็นของที่อยู่คู่กันอะอะไรปะ
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นเบอร์ริวไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เล่นหรอก เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดไปนิดไหล ปืดเดียวหายไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูกูเมื่อกี้กูก็ปืดเดียวนะ
หายเหมือนกัน
เออหายเหมือนกันกูอะ
เออไอสัตว์มึงเลยไอ้เหี้ย
มันยิงมันยิงมันยิงกูตอนที่กูไม่มีที่แอบนั่นแหละ
ใช่เหรอ
เออ
ถ้ามึงมีที่แอบนี่คือเสร็จ
เสร็จเสร็จกู จูจูสิบแปดนะครับลงแข่งได้ <laughs> เติร์ดย่า
แหมกูที่แม่งตัวหาของแรชัดๆ
ทำไมวะเพื่อน
แบ็คดำกูเต็มเลยอ่ะ
ให้กู เล่น เอ็ม สี่ มั้งเนี่ย
แบ็คดำกูโคตรเยอะ
แม็กดำเหรอมาดิ
ใช่เดี๋ยวกูใส่แล้วอาไว้
Oh, I don't have gun.
ไม่ได้
พูดอะไรวะ
Fuck.
ชั้นหนึ่งอะสโคปมึงใช้สโคปอะไรอยู่อะ
คุณสี่เมื่อกี้ครับพูดอะไรนะ what what ครับ what are you saying
มันบอกมันบอกมันไม่มีปืน มั้ง
I don't have weapon.
oh
No loot. Get me.
Come here come here I have everything What you want
I want. Have M four?
Yeah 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 come here
Okay, I'm coming.
Yeah, go to Honboya don't cry
<laughs>
Don't cry little mother don't cry
Yeah.
<laughs>
คุณหกไอ้ดาอยู่ชั้น ล่าง
I have S L R.
ดันมูแง
Want S L R?
อะไร
<laughs>
Want S L R? Feed.
พูดอะไรวะ
เอ๊ะ เออ เอสอาร์
S L R.
โอ
Yeah, where where
้
I have S L R.
Give me.
โอ้โอ้
Oh.
วอสลากสลากอินเดอะดอตาทู
Not, not for you. <laughs>
Why?
สลากอินเดอะดอตา ทู you know
I'm your big brother. Come here. Trade S L R for M four, okay?
นี่ใหม่สู้ๆครับน้องพีขอบคุณมากครับ
Trade M four.
Oh.
ร้อยบิตด้วยได้เลยครับผมจะเต็มความพยายาม
I don't have a car.
ครับแม่งคงงงอะที่ไหนของแม่งวะไอ้พวกนี้นี่
ไปนอนแล้วฝันดีฝันดีไม่ได้ครับพี่ปิ่นฝันดีครับสวัสดีครับคิงรักชาติ
อยู่ ครับบอกอยู่ไม่ได้กับสองคนแบบนี้สังคมแบบนี้
อยู่ไม่ไล่
My life.
โอ้ อ้าวกูกำลังไปแล้วเพื่อนของกูฟูสุดๆอืมใครเขาใช้กันระเบิดตุ้ม เก็บไปลูกเดียวก็พอ ได้ไฟกัน
ที่แพทเต็มเลยมีใครปะ
ไม่เอาละพี่แต่งเต็มแล้ว เอส เค เอส
One, three X and
ทรีเอ็กซ์
No
four X.
no need no need.
Yeah.
I one R X X scope
I have, bro.
พาคนพีด้วยเหรอ
โอ้ย you have
Yeah.
โอ้ nice fucking shit
I have everything.
โอ้ เคสวาปมี ซิก เอ็กซ์ scope
Hey. I have six X. I'm good.
อ๋อพูดอะไรวะ <laughs> โอ้นี่คือกูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย คนสี่คนที่สี่น้องบอลครับ ตาเป็ดคือน้องพีสวัสดีครับมีทุกคนด้วยนะฮะ คนที่หนึ่งเต้า เป็ด
User in your channel timed out.
Hey, why you're coming here?
แอม come here
Oh, Andrea is coming.
User entered your channel.
โอ้ what coming
Me S
<laughs>
L R come here.
No, no S L R for you.
Bye.
นาย นายยิตเติ้ลบราเตอร์นาย
มันให้ เอส แอล อาร์ มึงยัง
เออแล้วคูณแปดด้วย
จ้าจ้าจ้าโอเคกูเก็บ
เออ
เอส แอล อาร์ กูแล้ว ว้าว
ไอ้ไอ้อาสวยด้วยของมันอะ
I will go back to my house.
โอเคแม็ก ดำมีใครเอามาบอลเอาแม็กดำมาบอล
I will take Mini.
อะไรพี่แม็กดำเหรอ
เอาแม็กเอาแม็กดำป่ะ
นั่นนี่คุณโลคีสวัสดีครับ
ไม่เอาไม่เอาพี่มีละ
โอเค cheek pad อยู่ไหนนะพี่จะพี่จะกลับไปเอา
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
cheek pad
ที่แพทอยู่ด้วยบอลเลยบอลเก็บไว้หนึ่ง
โอเค ยอด
นั่นคือบอลเล่นในเกมสี่สิบหมดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย เล่นศูนย์จุดเก้า ไม่ได้สักสี่เล่นสักสี่สามไหมไม่เล่นสักสี่สามเหรอ
Nice
เท่า พี โอ
สี่สิบที่ช้าอยู่แต่พี่ว่ามันได้ศูนย์จุดแปดห้านี่
ไม่ไม่ถ้าหมายถึงสี่สามของเมื่อก่อนมันวะ พี่ขึ้นรถด้วย
อ๋อ
What?
Let's go
Wait, I will take Mini.
<laughs> พูดอะไรวะ
My house.
โอเคโอเค
Arcstop.
โอเคมันจะไปเอามินิมาร์คสาม
อ้าวอันนี้มอไซค์ใครอะบอล
มอไซค์บอลเอง
อ้าวเหรอ ไอ้บอกมีรถใช่ไหมน่ะ
มีเพื่อนปักปืนไม่มีอย่างเดียวนะ เรียบแต่สวัสดีครับ
โอ้ย เฮ้ยมีคนยิงกันข้างในเมือง อ่าคูณแปดกูมันล่ำร้องแล้วอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้ว รับหลัง
คูณแปดกูมันล่ำร้อง เฮ้ยมีคนอยู่หน้ากูด้วยเหรอ มันมีคนอยู่ฝั่งตรงข้ามกูด้วยตัวหนึ่ง
ป้าเหลืองเหรอ
เออบ้านเหลืองอะ แล้วก็ในเมือง
กูรอแล้วกูรอแล้ว
เอ็ม สี่ แต่งเต็มกูล่ำร้องเลยวะ
เฮ้ยหยุดแม่ จะคุณแปดบอลเอาคุณหกป่ะ
ไปเจอแล้วบ้านนี้บ้านนี้มีมีแล้วพี่
โอเค
ขับรถออกอ่ะพี่เป็ดมาสี่เลยมอไซค์สาม
อ่ะ
ไม่มันมันมันส่งอยู่เลยตัวเดียว
ใกล้ ใกล้ใกล้พี่ต้องมีตัวหนึ่งพี่ได้ยินเสียงได้ป่ะ
ไอเป็ดโล่งๆวิ่งอยู่
ตรงไหน
ตรงที่กูยิงโดนนัดหนึ่งสองนัดแล้วสองนัดแล้วเป็ดวิ่งกลับวิ่งกลับ
ตรงสโมกเหรอตรงสโมกเหรอ
เออมึงต้องมองไฮไลท์กูอ่ะกู mark ไม่ได้
ตรงนี้ปะ
หน้าไปต้าหน้าไปต้า
มาสี่ปะ เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
สวย
ไม่กูยิงตรงนี้กูยิงตรงนี้กูยิง mark เหลือง
เออเนี่ยมันวิ่งมันวิ่งอยู่
มาได้ตัวหนึ่ง
mark ส้มมันวิ่งอยู่ mark ส้ม
mark ส้มโอเคมันมันมีสองตัวนะ
Only one guy?
เออ
Mark one mark one two guy behind the yellow you know
Okay. Okay, okay.
yeah
โอ้มีคนดักสะพาน
โอ้
What's suit? What's suit?
มันสุดมันสุด กูจะไประเบิด I'm uh, go to the grenade
Knock one, knock one, bro.
yeah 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 I'm grenade grenade touch me touch my grenade ว้า
หลังหลังหลังกองฟางนะพี่
Okay.
เออหลังไฟด็อกวิ่งเข้าไปสโมก
วิ่งออกวิ่งออก
ขวาเป็น
ออกไปขวา
อ่ะเห็นแล้วเพื่อน
อ่า
Oh, why? Uh, there's enemy here, bro. Mark some, mark some.
โอเคโอเคมักซัม
พี่สะพานบวกกันต้อง
โอเค
โอเค
เชื่อมหมดเลย
พี่กำลัง ไป
Rooftop, rooftop.
ปั๊มกับสะพานบวกกัน
Langka, langka.
ลังกาลังกาลังกา
Yeah.
บ้านสามแยกก็มีนั่นอ่ะ
โอเค
Chansam.
โอเค
กูเปลี่ยนคูณหกก่อนไอสัตว์ไม่เอาละคูณแปด
แฮนซัม
Yeah, Chansam.
โอ้โอ้ชั้นสาม
Yeah.
โอ้
อย่าซ้ำเฉย
มันบอกชั้นสาม
จับฟ้าเลย
กูได้ยินเป็นแฮนซัมก็แล้วก็ชมกูหรอ
เหมือนมันช้ากันเลยอะพี่
เฮ้ยมันมันดีมันช้ากันมันช้ากันมันช้ากัน
Hey.
I have eight times scope bro get it
เฮ้ยเดี๋ยว
Oh, give me, give me.
ช้า กันแบบ
Go, go, go.
in the root in the root in the root
ช้ากันแปลกๆว่ะ
อุ้ยดับพาน็อกดับพาน็อกมาร์คสามเลย
กูจะฉีกยิงริมเลนะเมื่อกี้
เพราะไม่แถวกูต้องมีตัวมาจอดโบระวังด้วย
นี่ไงยิงกู
อ๋อดาดฟ้า
ใช่ใช่โดนลาไปแล้ว
เฮ้ยวิ่งไประเบิดไม่ได้
เมื่อกี้ที่มันยิงกูมึงเห็นแล้วใช่ไหม
เออเออกูจะชิดบ้านบ้านสามชั้นหน้ากูอะ
I'm following Duckmanz.
Go back up go back up
Yeah, back up, back up.
กูเราขับรถไป
ดับฟ้าเก็บของอยู่
อืมพี่จะปาระเบิดเข้าไป
Ah, uh, Mar- Chansu, Chansam, one guy. Oh, Chansong.
ชั้นสองตัวหนึ่งพี่มันลงไปกำลังขึ้นไป
เฮ้ย
ชั้นสามน็อกตัวหนึ่ง
ชั้นสองตัวหนึ่งหน้าต่างขวาหัวแตกกำลังขึ้นไปเจ็บมาก
ดาดฟ้าเลยใช่ป่ะบอล
แล้วก็ชั้นสองหน้าห้องน้ำ
น็อกน็อกชั้นสองน็อกชั้นสองน็อกชั้นสองในห้องน้ำน็อก
อ่าชุบอยู่พี่ชุบอยู่ชั้นสามเลย
โอ้
Yes.
โอเค
นาย
เฮ้ยระวังระเบิด
โอ้
ระเบิด
ฮอนบอยาอิสพาลา
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอะไรวะกูช่วยกันสุดความสามารถแล้วเมื่อกี้
อืม
คุณตัวคุณแปดเต็มเลย
เฮ้ยเอดับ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 
Uh, eighty. Uh, you want eight X?
นะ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 
เอ้ย did did here have a เอ ดับเบิลยู เอ็ม you know เอ ดับเบิลยู เอ็ม ปงเปี้ยว
Yeah, I
เปี้ยว
เอา
think
เย้เปี้ยว
เอาเลยอาจจะก็เอา
เปี้ยวอะไรวะ
I don't want that.
ไม่เอา
For Norins. <laughs> Norins Car nine take God.
เฮ้ย
ใช่
ยอดว้าว
มันพูดอะไรวะ
การคานนูรินคานาดีเอ็กก็อด
ใช่เหรอ
เออ number one in Thailand no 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 number one in the world you know
อ๋อ
Die.
Yeah ดูลินยีเซค่าอะไรนะ เอกเลยนะเพื่อน
คานาดีเอ็ก
อ๋อไนตี้เอกก็อดบัตเฮ้ยอะไร
เฮ้ย แยกแมมเกือบแล้ว
<laughs>
ใครวะ
อะไรวะงูเหรอ
เออมันออกจากห้องน้ำอยู่ดีเดียวออกมางงเลยสะดุ้งเลย
เออ กูไม่ได้เปิดเสียง
I'm coming back, bro.
เออไอ้เหี้ยตกใจตัดใครไม่รู้ โหดีนะกูไม่ขึ้นรถ
เขาเรียกนะ
Some car?
ไอเขาเรียกนะไอบอกว่ามึงรู้ป่ะว่าทำไมน้องบอลถึงคาแม่น
ไปว่ะเพื่อน
ยังไม่เจอกูสมัยหนุ่มๆไงนะ
เฮ้ย ถ้าเจอกูสมัยหนุ่มๆอ่ะไม่ได้เกิดหรอกบอกให้
เอาแม่เดี๋ยว
ไม่ใช่บอลนะไม่ใช่บอลนะ
กู
กูกู
กูด้วยกูด้วย
กู กูเอาไม่ได้เกิด
กูด้วยกูด้วย ไปไหนก็ไหนๆแล้วกูด้วยแล้วกัน
เออ
I need a team.
เออกำลังไปตัด
Why team so fucking far?
Sorry.
I alone.
They are in-game looter.
I'm alone. I'm alone. Oh, my mark, mark one. Have a people.
Oh, okay.
Charge them. Don't worry, Kema, you know.
Oh, I need to heal.
แล้วโอเคแล้วน้องชายขอบคุณครับนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดเหมือนกัน เราเลยเหรอ
เป็นไรวะเพื่อน
เป็น top top ห้าไง
เอาดิเฮีย
top ห้าไง
กูของจริง ไม่คุยให้เสียเวลาเอามันไปไหนเราไม่รู้ มัน
อ๋อมันนะมันนะไม่อยากคุยกับมึงก็เสียเวลา ออกไปละ
เฮ้ยกูว่ากูว่าเราที่ห้องน้ำอ่ะเพื่อน ข่าวพยิกีมีคน
เอาห้องน้ำเหรอ
เออห้องน้ำห้องน้ำไม้
อ่าโอเค ไป go ครับ let's go go to the shack
Okay, okay.
Go to the toilet.
So, ห้องน้ำห้องน้ำ
แย่ห้องน้ำ
อ้าวห้องน้ำห้องน้ำ
toilet.
Ah.
Go to the pool and the pee.
Let's go to the shack เฮ้ย
<laughs>
ป้ายวีขับรถออกนะกู
Oh, in front of me! What the fuck?
เรียบร้อยมันเคยมันเคไม้ด้วยสัตว์
ได้เหรอมากูเหรอ
ไปไหวแล้วไอ้เหี้ยขับขึ้นเขาโพยังกี้
Oh, stop, bro.
เขาโพมีพึบเลยบอล
Oh,
ไปบนเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โอ้โอ้
Yaingo! Ah,
โอ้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 เย็ดแม่ตาย
out.
ล็อกตัวหนึ่ง
<laughs>
มันไม่นิ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวห้องน้ำไว้ อุ้ยเขาโอ้ยบ้านเต็มเลย น็อกไป
นาย
ต้นไม้ไป วิ่งขึ้น
มองไม่เห็นนะต้นไม้มันบังอ่ะเพื่อน
เออ
Oh, car, car, car.
รถมาปะ
ไม่ไม่ขับไปค่ะขับไป
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้บนเอ็นนี่พี่
ไปแล้ว
อุ้ยโอ้โห
ไม่น็อก เจ็ดด้วย
เดี๋ยวกูมา
Okay.
ตายในพวก เวท
I go with you.
กูเล่นห้องน้ำนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยเท่กว่าเยอะ เฮ้ยเรากระจายยึดสี่จุดแล้วบอลแชมป์ แชมป์ละ
เหมือนมันโดนตบหลังพี่บนเขาอ่ะ
เออ
โอเค
อยู่ลงมาป่ะเลยอยู่ข้างบนสุดเลยมีตัวตี้ตบหลังอยู่ย่องมาเลย
โอเค
เฮ้ยมานอนมานอนมานอน อุ้ยโอ้โห
ครับ
Yeah.
ครับ go to mark one go to mark one please
Okay.
Okay
I'm running.
Mark one I'm cover
บนเขาพี่มีนะบอล ระวังโดนยิง
I'm cover right here bro
Hey, bro.
ตรงนี้เลยมันอยู่ตรง นี้เลย
I will steal
โอเคพี่มันจุ่มวงอยู่อะไอ้
บนเขาพี่ใช่ไหม
บนหัวพี่เป็ดอะใช่จุ่มวงอยู่
เออกูดูกูดูกูดูอยู่มันไม่ได้ออกซ้ายนะ
อยู่ที่เดิมเลยพี่ยังอยู่หลุมเดิมอยู่เลย
เห็นละ
เออเอ้ย
วิ่งลงละ
ไม่น่ามึงอะ
อีกต้นต้นซ้ายพี่อยู่หลังต้นไม้ข้างบน
เห็นละ
พอละ
I think all dead, bro.
He headshot me
Oh.
เกือบตาย
แล้วก็ข่าวนี้
Uh, enemy in here. Max Ham.
โอเค โอเค come with me come with me
Hey.
Go to the party go
มันวิ่งมาซ้ายละหน้ากู
Go go
แม่งเกาะสามด้วยไอ้เหี้ย สองนัด
ห้องน้ำนี้มีคนนะมาร์คสี่
เออ
โอเค
อยู่หน้าห้องน้ำเลยหลังสองคนสองคนเลย
เออไปสองนัด บ้านนี้บ้านนี้ก็มีคน
Oh, Max Ham, bro. They're coming down.
โอเค โอ้ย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  He tried to shoot me
บ้านเหลืองยิง
Uh,
กูมองไม่เห็นตัวมันว่ะบ้านเหลือง
นอกตัวหนึ่ง
ไป
ที่ไหนน็อก
เข้าห้องน้ำเลยพี่มาร์คสี่
อ่า โดนกู
I knock one, bro.
โอ้ย
Oh, hit me.
โอ้โห เวทเวทเวท
Oh, what heck?
เวทเวท
Yeah, what heck, what heck?
อ๋อยิงไม่ได้ว่ะ
อยู่ฝั่งเฮ้ยโหวัดสุดว่ะ
Wow, booster? Energy drink?
อ่าอยู่นิด
Yeah, I want.
อ่าโอเคเก็บอยู่
I don't have helmet.
เฮ้ยวิ่งอยู่บอลทางสามสิบคือวิ่งขึ้นเขา อ๋อพี่มองไม่เห็นว่ะต้นต้นไม้ใครมาปลูกที่ไว้ปะเนี่ย
เห็นละ
สามนัดสามนัดสี่นัดเอ้ยไม่น็อกว่ะนัดเดียวบอล
โอ้
โอ้นัดเดียวบอล
เอ่อไปไหนแล้ววะ
อยู่ต้นไม้ยังอยู่ต้นไม้อยู่ ต้นไม้ที่เพิ่งโดนวงเลยตอนเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ย
ตาย ตายวงปะตายวงปะ
อ่ะน่าน่าน่าจะใช่นะ เออตายวงแหละพี่โดนพี่ยิงโดนตั้งสี่นัด
อุ้ย โอ้
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
อยู่หลังห้องน้ำเลยมาสิ
อุ้ย เหี้ย เข้าโอ้โหเข้าอกเลยโอ้โหเป็นลือ
ไอ้บ้านเหลืองออกหมดแล้ววะใต้เขาอ่ะ
เออ
อะไรของแม่งวะ
จะน็อกจะน็อกจะน็อกห้องน้ำอ่ะไอ้บอกว่าห้องน้ำดิ
เฮ้ยเฮ้ยครับ
Yeah.
Let's push the shack.
Okay. Push on them.
Mark four. Yeah, Mark four, Mark four.
อยู่หลังห้องน้ำกลับหลังห้องน้ำพี่
ห้องน้ำ
หลังห้องน้ำสองตัว
Uh, outside, outside.
เฮ้ยสามตัวพี่
Oh. Oh.
น็อกตัวหนึ่งน็อกหนึ่งพี่ฮอนน่าเหลือตัวเดียว
Guys.
โอเค
อนาตวัดกาย
Push push. เด็ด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 ครับ
นาย
I will take helmet.
โอ้โอเคไอ้ยี่นี่ก็ห้าวเหลือเกินไม่แปลกอะไรรถไอ้สัตว์ไวโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยตอนแรกกูนึกว่ามีสองตัวกูยิงซากจัดเลยตัวหนึ่งออกไปปุ๊บไอสัตว์มีสามฮ่า
ตายทั้งมึง
มันติ่มอยู่
ไอ้โบ
I'm sorry, bro.
ในห้องน้ำตัวหนึ่งอะ
ไอ้โบก็ไม่ยิงช่วยกู
ไม่ช่วยเหี้ยน็อกไปแล้วไง กูยิงมาน็อกตัวหนึ่ง โอ้โหสภาพจะบอกกูไม่ช่วยอีก กูต้องมีสามกระบอกอะเมื่อกี้
Oh, fuck.
สายตามึงนี่ไม่กว้างไกลเลยมึงเห็นไหมทางซ้ายอ้าวศพ
ฟางไก่ไปแล้วมึง โอ้กระทะ แต่กระทะแม่งเลยอืม
เฮ้ยมี airdrop ด้วย เก็บดีป่าวะ
เก็บยี่บอลเป็นเกาะเป็นเกาะเปรียบได้
เก็บได้อ่ะ อ่าเก็บได้เก็บได้
โอ้ผ่านละ
เย็ดแม่สองเม็ด สองเม็ดที่จอดเลยวะบอล
ดอท ดอทดอทรีไวครับดอทรีไวพุช
น็อกตัวหนึ่ง
เอ้ยรีบาบี้รีบาบี้
พุช พูดพูด
<laughs>
ครับพูด he one he one down โอ้
โน ครับ
Uh,
fuck you listen to the in game you know
No, don't listen, don't listen to him.
<laughs>
He is so game.
Not revive food oh fucking shit
I will kill him.
โอ้
Uh, I invite you. You invite me, okay? No.
ครับ you
<laughs>
Be friend.
think me is the mad dog you know
Be friend, be friend.
เฮ้ยอ๋อ
สัตว์เอ้ยคิดมันให้กูสองเม็ดได้ไงวะยัดแม่เกาะกูเต็มด้วยสัตว์หัวหายไปเลย
อืม
เสียงแม่น
เห็นไหมมึงทำให้น้องบอลเล่นยากเห็นไหมมึงเอาคาร์บมาชุบอะ
เฮ้ยยากเยอะเลย
Uh, they're pushing. Max on, Max on.
น็อกตัวหนึ่งเหลือละมาว่าเลยตรงรั้วตรงรั้วพี่
กูว่าไม่เกี่ยวละ <laughs> บอก
เออ
Oh, yeah, meh.
ตายละตายละ ตรงตรงกล่องมีหมวกปะ
เลนนี่ใครครับเลนนี่น้องบอลเอ้ย
มีมีครับมีมี
โอเคพี่
mark three knock mark three one เออ
Yeah.
เออเอ้ย last squad last squad ฮอนบอยา you pull the fuck
เออไอ้ เหี้ย
what are you doing
กูปั๊มยาอยู่
No shut up
เอ
you
อ
you fucking noob
ไอ้
fuck
เหี้ยไม่ช่วยเหี้ยยังพูดมากอีก
why you don't have a team you do you do you see
มาช่วย
you see you อุบาหักดอกเย้
อ่า I'm coming
นาย รัสกายรัสกายเออ Let's go Oh my god what are you doing This place is clear fuck you fucking so fuck stupid shit
ไม่พูดไม่หยุดเลย
<laughs> เนี่ย in game in game
ไหนวะ
I think that guy
เจอละหน้ากูหน้ากูหน้ากูตรงหินตรงหิน
oh in front of Honboya
Hey. <laughs>
<laughs> เฮ้ยกูห้าคิวเลยว่ะเพื่อน
จะขึ้นจากเท่าไหร่กูก็อยากรู้เหมือนกัน
<laughs>
กูไหนดูดิมึงขึ้นจากเท่าไหร่วะฮึ
น่าจะขึ้นเยอะอยู่แหละ กูตายตอนสิบกว่าคนเองเนี่ยสิบหกคนเฮ้ยเนี่ยขึ้นมาสิบสี่เกือบเกือบเกือบไดแล้วเนี่ย
ได้เหรอ เออกูได้ห้าคิวกูได้ยี่สิบหก
เหลืออีกสี่เหลืออีกสี่ไดละ อ่าบายจ้าบาย
บอลโทรเกมเลยถ้ามันได้เมื่อไหร่มันโทรยับเลยเชื่อพี่
เอ้ยไดกูก็ต้องไปต่อเพื่อให้มีแต้มเหลือบ้างปะวะ
เหลือเอาไว้โชว์กันในวันต่อไป
เออมันต้องสามพันอัพสามพันห้าสิบสามพันหกสิบมันจะโทรได้ พี่มีพูดอังกฤษดีขึ้นเยอะมากเลยอืมแน่นอนอยู่แล้ว พี่อะเรียนรู้ทุกวัน เรียนรู้แต่เรียนรู้คำด่าเอาให้ด่าไอ้โบ